สวัสดีค่ะ update stock วันที่ 25 สิงหานะ อันนี้ Benz E 200 Cabriolet ปี 2014 นะคะ มีซันรูฟ เปิดประทุนนะ ขาวแดง ราคา 1,790,000 บาทนะคะ ML ML 250 ยังอยู่นะ 5 ประตู อันนี้ปี 2012 ค่ะ เครื่องยนต์น่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลจำไม่ได้นะ ก็เอามาดูเอานะ อันนี้ภายในนะคะ ข้างหลัง 5 ที่นั่ง นี่ข้างหน้า ข้างใน สวยไหมคะ ออปชั่นเต็ม BM 320D สีดำนะคะ ปี 20 ตัวท็อปสุดนะคะ เบนซิน 1,690,000 นะคะเนี่ย M Sport นะคะ 4 ประตูนะคะ สีดำ ก็มาดูได้นะ Peugeot RCZ 2012 ราคา 888 นะคะ 888,000 บาท สนใจก็มาดูได้นะคะ X Series X Series 4 ประตูนะคะ ตัวเตี้ยนะตัวนี้ สีดำนะ เกียร์อัตโนมัติ ราคาจำไม่ได้ มาดูแล้วกันนะ อันนี้อะไร มิซู Triton Plus เกียร์อัตโนมัติสีเทา 4 ประตูขับ 4 นะ ดิฟล็อก เนี่ย ไฟท้าย ตัวใหม่เลยนะเนี่ย ก็ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะฮะ ราคาอยู่ที่ 649 นะฮะ V-Cross 4x4 สีขาว ปี 15 คันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ กี่แสนวะ 578 นะฮะ ล้อแต่งนะ 4x4 สวยไหม สีขาว ดูได้นะคะ นี่ X Series เอ้ย V-Cross V-Cross นี่ V-Cross จริงนะฮะ สีขาว ดูได้นะครับ Pajero ยังอยู่นะ 2.4 G3 Premium ขับ 2 สีดำ 5 ประตู ราคาอยู่ที่ 888,000 บาท นะ ก็มาดูได้นะ ฝาท้ายไฟฟ้านะ ล้อ นี่ ล้อมิซูเลยนะ สวีป สวีป ราคาอยู่ที่ 41418 นะฮะ ปี 20 ตัวใหม่เลยนะ สีขาว 5 ประตู คันเล็กๆกระทัดรัดนะ เข้าจอดตรงไหนก็ได้ สนใจก็มาดูได้นะฮะ ซูบารุขับ4ล้อนะคะ Forester ปี 12-13 5 ประตูสีขาวนะคะคันใหญ่ดี ราคาเหลืออยู่ที่ 499นี่ฮะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะคะเครดิตดีฟรีดาว อเมร่าพันโบ ราคาอยู่ที่298เบนซิน 1.0 นะฮะ ปี 20 ดีนะ สวยไหมเราแต่ง นี่นะคะอเมร่าเทอร์โบ รอบคันเลยนะ สีขาว 4 ประตู เล็กแต่แรง มีค่า4x4 อันนี้เครื่องยนต์ 3.0 ขับ 4 ปี 19 ราคาอยู่ที่ 628,000 บาท นะฮะ ก็มาดูได้นะฮะ มีเฮริบอยด้วย ซิลฟี่ยังอยู่นะ 1.6 เทอร์โบ สีดำ นะคะ เกียร์อัตโนมัติ สนใจก็มาดูได้นะฮะ อันนี้ XV ปี 20 เครื่องยนต์ 2.0 นะฮะ ราคา 798,000 บาท 5 ประตูนะฮะ 5 ที่นั่ง ก็มาดูได้นะฮะ ไฮเลเซอร์ เกียร์ ธรรมดา 4 ประตูนะคะกระบะ สีขาว ขับ 2 ราคา 388,000 บาทนะฮะ 388 นะฮะ 388 ออกรถวันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ 388 388 โน้ตดำ5ประตูยังอยู่นะ อันนี้ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ละ5 ประตูนะฮะ ปี 19 ตัวท็อปสุด สีดำ ราคาอยู่ที่ 278,000 บาท นะ 207,000 207,000 278 มาดูได้นะฮะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะ 946 649 ออโต้นะฮะ สนใจก็ โทรเข้ามาได้นะ 080-952-9968